อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์แด่พี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ทั้งหลาย เมื่อครั้งหนึ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ให้ท่านนบีมูซาได้เรียกร้องฟิรอูนไปสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้ได้เชื่อมั่นต่ออัลลอฮ์และได้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่เขานั้นกลับโอหังและทรนงต่ออัลลอฮ์ยะโสต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามนั้นก็ได้นำบรรดา บันิอิสราเอลออกจากดินแดนอียิปต์นะครับผู้ซึ่งที่มีกษัตริย์ฟาโรห์นั้นเป็นผู้ปกครองและกดขี่ข่มเหงต่อบรรดาผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เลย ดำรัสให้ท่านนบีมูซานั้นได้เดินทางออกจากดินแดนแห่งนี้ แต่เมื่อฟาโรห์รับทราบข่าวการหนีของท่านนบีมูซาและบันิอิสราเอลแล้วก็ได้ตามที่จะไปจับตัวและนำมาลงโทษ กับการที่เขานั้นได้ทรยศต่อ ฟิรอูน พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย คนที่เชื่อมั่นคนที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺจะไม่ทอดทิ้งและอัลลอฮฺจะช่วยเหลือกับพวกเขาเหล่านั้นแต่ใครที่ทรยศและไม่เชื่อฟังต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจุดจบของเขาก็จะเป็นดังในเรื่องที่ท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามได้พบเจอนะครับพี่น้องครับ ในตอนนี้นะครับเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าฟะลัมมาตะรออันญัมอานกอละอัศฮาบุมูซาอินนาละมุตรกูน ครั้นเมื่อทั้งสองฝ่ายแต่ละฝ่ายได้มองเห็นซึ่งกันและกันพวกพ้องของมูซาก็กล่าวว่า แท้จริงเรา ถูกตามนะครับ แท้จริงเรานั้นถูกตามทันแล้วคือไล่ตามทันแล้วเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า ท่านนบีมูซานั้นออกจากดินแดนอียิปต์ในตอนค่ำและฟิรอูนนั้นถูกไล่ตามนะครับและฟิรอูนไล่ตามท่านนบีมูซามาทันในเช้าตรู่ นะครับแล้วก็เมื่อทั้งสองฝ่ายนะครับถ้าฝ่ายของมูซาได้เห็นฟิรอูนนะครับฟิรอูนก็ได้เห็นฝ่ายของท่านนบีมูซาฝ่ายของท่านนบีมูซาและบันิอิสราเอลก็เกิดความกลัววิตกนะครับและนบีมูซาก็บอกว่ากอละกัลลาอินนะมะอียร็อบบีซะยะฮดีนเขามูซาได้กล่าวว่าไม่หรอกแท้จริงแล้วพระเจ้าของฉันนั้นได้อยู่กับฉันและพระองค์ก็จะชี้แนะทางให้แก่ฉันนั่นหมายความว่าอัลลอฮ์นั้นจะให้ทางรอดกับท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามนะครับพี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ทั้งหลายใครที่เชื่อมั่นและศรัทธานะครับอัลลอฮ์จะช่วยเหลือพวกเขาแม้ว่าเบื้องหน้าจะเป็นทะเลเบื้องหลังเป็นศัตรูกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับท่านนบีมูซาและศรัทธาเชื่อมั่นแล้ว มันจะยากสักเพียงใดถ้าหากว่าเขานั้นอีมานต่ออัลลอฮ์ศรัทธาต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็จะให้นะครับพวกเขานั้นผ่านบททดสอบไปได้เหมือนเช่นท่านนบีมูซาและนำบันิอิสราเอลจำนวน 7,600 คนข้ามทะเลไป นะครับนี่คือบุคคลที่เชื่อมั่นพี่น้องครับอย่าได้ท้ออย่าได้เศร้าอย่าได้เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นหากแม้นว่าเรานั้นเป็นผู้ศรัทธาแล้วอินชาอัลลอฮ์การช่วยเหลือ จากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นก็จะมีมาอย่างเราไม่วันใดก็วันหนึ่งก็ให้เพียงแค่เรานั้นอดทนและศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริง